สวัสดีทุกคนนี่คือเมาส์คีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกม Roblox บนมือถือสามารถเล่นได้หลาย map บอกเลยว่าเจ๋งมากๆเลยนะ ตัวนี้ไปจัดกันได้นะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้เราทำการจัดชุดเซตเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้มาก่อนนะ จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ใบแดงนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย ในกล่องนี้จะประกอบไปด้วยเมาส์สายชาร์จ แล้วก็จะตัวคีย์บอร์ด แล้วก็สายชาร์จ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากเลยนะครับ ให้เราทำการไปชาร์จแบตก่อน 1-2 ชั่วโมง จากนั้นเมื่อชาร์จแบตแล้วเนี่ย ให้เรามาทำการเปิดไปที่รูปบลูทูธบนตัวเมาส์ และเปิดไปที่รูป on บนคีย์บอร์ด จากนั้นก็กด Connect แล้วก็เชื่อมต่อชื่อบลูทูธได้เลย จะมีอยู่ 2 ชื่อก็คือ BT 5.2 เมาส์และ Bluetooth คีย์บอร์ด จากนั้นให้เราทำการเชื่อมต่อทั้ง 2 ชื่อนี้เลย เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็เข้าเกม Roblox ได้เลยนะ ด่านแรกที่เราจะมาเล่นนะครับก็คือ 99 คืนในป่านะครับ ตัวนี้เล่นได้ปกติเลยเดิน WASD กด Control เพื่อที่จะให้มันหันจอซ้ายขวาได้กด E เก็บของกด F โยนของกดเลข 1 2 3 เพื่อเปิดกระเป๋า หรือว่าใช้งานอุปกรณ์ต่างๆนะ ส่วน map ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Hyper Shot นะ map นี้จะเป็น map FPS ยิงกันนะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย คลิกซ้ายยิง คลิกขวาเล็ง กระโดด spacebar เดิน WASD กดปุ่ม C สไลด์สามารถใช้งานได้หมดเลยนะ ใช้ skill Q E ได้หมดเลยนะครับ ส่วน map ต่อมานะครับก็จะเป็น Roblox Blox Fruits นะ ตัวนี้ map Blox Fruits นี่เล่นได้ปกติเลยนะครับ ก็กดเลข 1 2 3 เพื่อใช้ผลปีศาจของเราได้นะครับ กดเดิน WASD กด Q เพื่อ dash พุ่งไปข้างหน้าได้กด Space Bar กระโดด เวลาเราใช้ skill เนี่ยเราก็กดเลือกผลปีศาจของเราก่อนนะ 1 2 3 เนี่ยจากนั้นนะครับเราก็กดปุ่ม Z X V C F ตัวนี้ใช้งานได้หมดเลยนะครับ คุ้มจัดประหยัดจริงนะครับ กับเจ้าตัวชุดเซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้สามารถใช้พิมพ์งานได้ด้วย พิกัดสั่งซื้ออยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า